ครับสวัสดีครับนี่จะใช่ไหมครับในนำเสนอตัวเช็คซ่อม แอร์บ้านนะครับ CENTRALAIR นะครับมีปัญหา เปิดเป็นน้ำแข็งที่คอยเย็นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับบางทีก็ไม่เป็นนะครับบางทีก็เป็นนะครับตามที่พี่เขาเล่ามา คอยเย็น CENTRALAIR นะครับ รุ่นนี้ โอเควานพี่กดรีโมทเปิดนะครับ รุ่น ซี เอฟ ดับเบิลยู ขีดสี่หนึ่ง เอฟ หนึ่งสอง ทับ เอส เอส ขีดสี่หนึ่ง เอฟ หนึ่งสองนะครับโอเค จะมีปัญหาเป็นน้ำแข็งที่คอยเย็น อาการคือเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แอร์พี่ก็ล้างทุกๆหกเดือนอยู่นะพี่
ครับ
โอเค
ล้างเอง
อ่าอ๋อล้างเองก็สบายพี่ลดค่าใช้จ่าย นี่ฟิลเตอร์ชักจะตันแล้วนะพี่ ฝุ่นเยอะมากแถวนี้
ไม่เป็นฝุ่นเสื้อผ้า
ไม่งั้น อ๋อเสื้อผ้าแป้งพยายามทางนอกพี่
อ๋อใช่ใช่ที่นี่แม่บ้านเนอะ
ต้องบอกเขาทาแป้งนอกห้องพี่
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวนะนะพี่ อ๋อ โอ้โห อ๋อพี่พี่ไม่ยึดเกียร์ปล่อยไว้หน่อย
<laughs> ไม่มันน็อตมันหายหมดแล้ว
เอ้า เกียร์ปล่อยแทบไม่เหลือแล้วนะ
ใช่
อืม มัน เดี๋ยวมันจะหล่นมาแค่หรอกเดี๋ยวมันเปิดแอร์อยู่
มีน็อตบางคนล่ะ
ไม่มีพี่กล่องมือช่างไอ้ไม่มีเกียร์ปล่อยมานะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมมี
มีแต่มี มีแต่เครื่องมือเลยพี่
อัดเทปนะ
โอเค แกะไอ้วัดกระแสดีกว่าแต่เย็นนะแอร์เย็น
เย็นอยู่ครับ
เย็นหนาวเลยพี่ ฝากัน คิดว่าสักตัวก็ยังดีพี่ แกะไม่ใช่อะไรจะวัดกระแสแอม แอร์เย็นนะครับ อาการคือเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนั่นเองนะครับอาการ ไม่ใช่เป็นตลอดนะ
ใช่ครับ
จับกระแสตรงนี้นะครับดูว่าทำงานกี่แอมป์นะรุ่นนี้ อืม พี่ ร่วมด้วยช่วยกันรุ่นนี้ทำอยู่ สี่จุดห้าสาม แอมป์นะครับ หมื่นสองก็ประมาณนี้แหละ โอเค อ่ะที่เรากดปิดรีโมทนะครับ โอเค อ่ะนี่ก็ตัดอยู่นะครับ แต่การเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับก็น่าจะมีปัญหาที่เมนบอร์ดนะฮะเดี๋ยวต้องแกะเมนบอร์ดมาดูนะครับ โอเคปิดเบรกเกอร์เลยพี่เดี๋ยวขอรื้อแป๊บนึง อาการเป็นเป็นหายๆนี่ต้องรื้ออย่างเดียวครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็แกะมาแล้วนะครับ หนึ่ง เอ็น สอง ลายนะ ไฟเข้านี่นะครับ เมนบอร์ดอยู่นี่ เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง อ่ะรุ่นนี้คาปาพัดลมนะครับ เดี๋ยวนะ มอเตอร์เป็น เอ ซี คาปารุ่นนี้หนึ่งไมโครห้าร้อยโวลต์นะครับรุ่นนี้ ถ่ายไว้ก่อนเผื่อใครต้องจะใช้ ได้เตรียมไปเลย โอเครุ่นนี้ ส่วนมากตัวนี้ก็จะมีปัญหาที่เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะเกิดจากรีเลย์นะครับตัวนี้ อาจจะมีปัญหาที่รีเลย์นี้นะครับ สิบสองโวลต์นี่นะไฟเข้าเดี๋ยวต้องดูดูนะครับไฟเข้าอ่ะไฟเข้านี่นะครับ ขานี้นะครับ ออกไปคอมเพรสเซอร์สีดำนะครับ อย่าเสียบผิดนะครับเสียบผิดจะไม่ติดนะดูขาด้วย เข้าด้านนี้ออกออกนี่นะฮะ ตัวเมนบอร์ด ก็เลื่อนออกมา คือ อาการนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับคือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับก็คือมันจะมันจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวเป็นนะครับอาการนี้ ซีฟิลเตอร์ก็อะไรเนี่ย แต่ว่าต้องดูด้วยว่าบาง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 เครื่องจะเป็นไอ้นี่ เจอคราบน้ำตรงนี้ก็มีนะครับบางเครื่องต้องต้องดูด้วยมันเป็นได้สองอย่าง ไอ้ไม่ตัดเนี่ยตรงตัวเมนบอร์ดด้านล่างนี้ก็เป็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้ เพราะพี่เขาบอกว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
ใช่ครับพี่
อืม ก็ช่างก็ต้องวิเคราะห์เอานะบางทีต้องดูเมนบอร์ดก่อนนะว่าเออ มีคราบไหมบางทีเป็นออกไซด์ไงมันกัดลายปิ้นขาดก็ก็เป็นเหมือนกัน แล้วแต่อาการนะครับแต่ละแต่ละเครื่อง ก็ไอตัวนี้ต้องต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับอาการนี้ วัดไม่เสียนะครับบอกไว้ก่อน วัดจะไม่เสีย อ่ะโอเคครับนี่ก็ไปดูอะไรจากที่รถมาแล้วนะครับ มีเป็นของโอมรอนนะฮะ สิบสองโวลต์อ่ายี่สิบแอมป์นะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวนี้คอยเป็นสิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้ น่าจะตัวเดียวกันนะครับกับที่ตัวเมนบอร์ด ก็เดี๋ยวจะบักกีตะกั่ว ตัวนี้ก็ ก็คืออาการนี้มันวัดไม่เสียนะก็คือต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเดี๋ยวขอดำเนินการเปลี่ยนก่อนนะไม่สะดวก อ๋อเดี๋ยวอ๋อ ตัวนี้ก็ดูขานะเราก็ต้องบักกีก่อนนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะถอดได้ง่ายต้องบักกีกัน ไม่ร้อนก็ไม่ออกด้วยนะ เดี๋ยวตะกั่วจะไหลนะ ตรงท่านี้ มันจะมีเคลือบมีอะไรอยู่นะฮะ บักกีให้ร้อนก่อน จะได้ออกง่ายๆนะไม่ใช่อะไร ถ้าไม่บักกีก่อนจะออกยากนะ ดีนะมีเจ้าของก็ถ่ายให้ดู อย่างนั้นก็ได้ดูตอนเปลี่ยนแล้ว <laughs> บางทีก็ไม่สะดวก ใช้ตะดุตะกัวดูดนะ บักกีให้ร้อนๆนะครับ จะได้ออกง่ายๆ ดูนะบางทีก็ต้อง บักกีตะกัวอีกทีไล่อีกทีนะครับ โอเค ตัวนี้ขาเขาจะบังคับอยู่แล้วนะครับส่วนมาก ขาคอยจะฝั่งนี้ นี่ขาไฟ จะบังคับอยู่นะขาเล็กขาใหญ่นะฮะสลับกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ ดูไม่ตรงวะไม่ตรงนะ ตรงอยู่นะ เดี๋ยว หยุดก่อนนะพี่เดี๋ยวเสียบกัน
โอเค
มันต้องเล็ง โอเค ใส่ขาก็บักกี้กลับนะครับ จะใส่ยากอยู่ต้องตรงๆหน่อยนะครับ ไม่ตรงไม่เข้านั่นเองไม่ใช่อะไร ต้องใช้ความร้อนสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไม่ติด โอเค ต่อไปที่สำคัญก็คือเรื่องสายนะครับ สายเสียบ คอย มันจะมีขาเกาะอยู่นะครับต้องกดนะครับไม่กดไม่ออกนะ จะมีขากดเล็กๆอยู่ บางคนดึงนี่จนปิ้นขาดนะฮะต้องระวัง มีขาเกี่ยวอยู่นะ น้ำตาล เท่าที่เห็นนะพี่
อ่ะ
โอเคก็ เสียบเข้าไปท่าเดิมนะครับ อ่ะเนียบนะครับเนียบ โอเคแล้วก็ประกอบเดี๋ยวค่อย test เปิดอีกทีนะครับ เลยพี่
เออนะครับ
อ่าแล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับ test ก่อน ติดด้วย โอเค ติด standby นะครับ อ๋อกดรีโมทเปิดเลยพี่ยิงมาที่นี่นะ ที่มือช่างนะ โอเค อืม ทำงานแล้วนะ แป๊บเดียว อืม อันนี้ต้องมา test ว่ามันตัดไม่ตัดนะครับนี่ เอา thermo มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการ test นะครับ ใส่ตรงนี้ ช่องลมออกนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้งไปที่ ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ อืม โอเคลองตั้งที่ยี่สิบเจ็ดให้ตัดเร็วๆนะไม่ใช่อะไร อ่าปิดหน้าต่างได้ก็ได้ ถ้าตั้งไว้สูงเนี่ยมันจะตัดช้า ลองกับมันตัดหรือเปล่าหรือมันไม่มันไม่ตัด โอเคอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่งเปิดนะต้องใช้เวลาอยู่ สุดท้ายต้องลดไปที่ยี่สิบเก้าเลยนะเพื่อให้ตัดเร็ว ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วกระแสยังขึ้นอยู่ น่าจะพัดลมยังหมุนนะ โอเคคอมเพรสเซอร์ตัดแล้วนะครับโอเค นึกว่าจะมีปัญหาไอ้เซนเซอร์อีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะตัดช้าหน่อยเพราะมีหุ้มนะครับหุ้มตัวนี้ หุ้มกันความเย็นอยู่นะครับก็เลยตัดช้านะครับ โอเคก็ระวังด้วยบางทีก็มีปัญหาที่ตัวเมนบอร์ด อาการอื่นโอเครอดรอด ตัดละตัดละ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ ก็ทดทดลองด้วยนะครับบางทีกลัวไม่ตัดนะครับบางที